พี่ตุ๊กครับทำไมต้องปลูกเลมอน
เลมอนนะคะเขาเป็นผลไม้ที่ว่าประดับบ้านได้ค่ะมันมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะผลเขาก็สวยด้วยอะค่ะ
ครับ อืม
พอผลเขาสุกเนี่ย
ครับ
เราสามารถเอามาทำขนมประดับจานอาหารประดับแก้วคาเฟ่ใช้ได้เยอะแยะมากมายประโยชน์เขาเยอะมากเลย
สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับในตอนนี้เราอยู่กับมือเย็นการเกษตรเป็นตอนที่สองแล้วและเราก็อยู่กับพี่ตุ๊กที่ตรงนี้คืออำเภอ
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
อ่าถ้าหากท่านดูเป็นคลิปแรก ก่อนหน้านี้เราเคยมีไลฟ์ ที่พาเดินชมสายพันธุ์ต่างๆเนาะ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าท่านมาดูเป็นหนแรกนะครับหรือครั้งแรกเชิญชวนท่านติดตามสวนศิริรัตน์นี่นะครับนะเป็น Facebook Fanpage เนาะพี่ตุ๊กนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าเข้าไปเจอหน้าแบบนี้ของแท้นะครับ <laughs> หากท่านเป็นคนที่ชอบเลมอน
ค่ะ
ไม่ควรพลาดคลิปนี้ด้วยประการทั้งปวงเพราะว่าเราจะสอบถามถึงการปลูกเลี้ยงเลี้ยงดูเลยเนาะพี่ตุ๊กครับทำไมต้องปลูกเลมอน
เลมอนนะคะเขาเป็นผลไม้ที่ว่าประดับบ้านได้
อืม
รับประทานได้ด้วย
มาเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบขึ้นมาดูด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะผลเขาก็สวยด้วยอะค่ะ
นี่ ครับ อืม
พอผลเขาสุกเนี่ย
ครับ
เราสามารถเอามาเป็นขนมประดับจานอาหารและประดับแก้วคาเฟ่ได้เยอะแยะมากมายประโยชน์เขาเยอะมากเลยค่ะ
อ่านี่คือสำคัญเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือ ปลูกไว้ดูเนาะปลูกไว้เพื่อสวยงาม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มีหลากหลายสายพันธุ์ทั้งพันธุ์ด่างทั้งพันธุ์ไม่ด่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะและผลเนี่ยก็มีหลากหลายรูปทรงแล้วก็ที่สำคัญคือสีสวยด้วยนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยแล้วมันปลูกยากไหมถ้าสมมุติว่าเราเรทคะแนนประมาณสักสิบแล้วกันเต็มสิบถ้าเมื่อเทียบกับต้นไม้ที่ปลูกมาก่อนหน้านี้เลมอนเนี่ยเปรียบเทียบกับต้นอื่นๆให้สักกี่คะแนนเต็มสิบเต็มสิบคือปลูกง่ายมาก
ใช่ ค่ะ ปลูกง่ายมากให้เก้า
ครับ ให้กะปาด
<laughs> ในความรู้สึกเรานะคะว่ามันก็ไม่ได้ยากนะคะเพราะว่าง่ายกว่ามะนาวด้วยอะค่ะ
ครับ อืม
เพราะว่ามะนาวนี่ยังแบบแบบ
มีโรค
ใช่ใช่
อืม
แต่ว่าของเลมอนนี่ค่ะพวกแคนเกอร์พวกอะไรเงี้ยไม่ค่อยมี
ครับไม่ชอบแคนเกอร์ไม่ชอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าใครปลูกมะนาวอยู่แค่ปลูกไว้หลังบ้านเนี่ย
ใช่
ก็มักจะเจอไอ้โรคที่มีผิวขรุขระ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะนะตรงนั้นแหละก็คือแคนเกอร์เนาะนะครับแต่ว่าเลมอนจะมีโรคน้อยกว่าโดยเฉพาะแคนเกอร์ไม่ค่อยชื่นชอบเขา
ใช่ค่ะ ใช่
โตเร็วไหม
ถ้าปลูกลงดินโตเร็วมาก ความสูงของเขานี่อยู่อยู่ประมาณถ้าลงดินนะคะประมาณสี่ถึงห้าเมตรได้
อืม ครับ เหรอถ้าจากไอ้ต้นที่ผมยกขึ้นมาเนี่ยนะพี่ตุ๊กนะแบบเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
ปีหนึ่ง
เออใช่ ถ้าอยู่งี้อยู่ในกระถางเนี่ยเป็นปีก็อยู่ประมาณเมตรสองเมตร
ครับ ครับ
ซึ่งเรา
อ่า
ถ้าคุณไม่ได้ไม่ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ
ครับ ครับ อ่าปลูกแบบลืมๆไป
ในพื้นที่จำกัดใช่ค่ะ
อ่าแต่ถ้าลงดินเมื่อไหร่สูงได้หลายเมตรเลย
แต่ สูงขึ้นได้หลายเมตรใช่ค่ะ อย่างตัวอย่างที่จะเห็น
อ่าอยู่ข้างหน้าเราขนาดนี้นะก็จะ
ใช่ค่ะเนี่ยก็เหมือนทั้งหลังนี่ค่ะ
โอ
อันนี้เรามีการตัดแต่งไปแล้ว
้
เขาก็จะอยู่ประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ก็ประมาณสองเมตรกว่าๆกินเล่น
โอ้ถ้ายิ่งถ้าได้ฝนนี่ยิ่งดีเลย
สวยมากเลยค่ะ
อ่าแสดงว่าเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายพี่ตุ๊กให้เก้าเต็มสิบเลย
ค่ะ <laughs> ใช่
โรคไม่ค่อยมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เรากังวลก็คือแคงเกอร์
ไม่ ค่ะ
ก็หมดห่วงได้เติบโตเร็ว
ใช่ค่ะเติบโตเร็วมาก
เนาะโอ้เยี่ยมเลยเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะเอาไปปลูกในบ้าน ผมขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองฝั่งแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเกษตรกรเอาไปปลูก
ค่ะ
แนะนำไหม
แนะนำค่ะตอนเป็นผลไม้ที่ตอนนี้เรานำเข้ามาจากต่างประเทศเยอะมาก
เพราะอะไร ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเราปลูกในประเทศของเราเองเนี่ยนะคะ
ได้
มันก็จะสดกว่าใช่ไหมคะ เกษตรกรก็จะมีตลาด ก็คือการหาตลาดเนี่ย
อืม
อย่างพวกร้านกาแฟ ร้านขนม
ครับ
แล้วก็ตามโรงแรมอะไรเงี้ยค่ะก็
ครับ ซึ่งร้านกาแฟร้านขนมอย่างที่พี่ตุ๊กเอ่ยปากมาเนี่ยนะ
บ้านเราเยอะเยอะมาก
ยินดีจะซื้อแน่นอน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าปลูกในบ้านเรายังไงราคาก็ย่อมเยาวกว่าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นเรื่องที่พูดง่ายๆคือมีอนาคต
ค่ะ
สดใสเลยแหละ
ใช่ค่ะ
เนาะเลี้ยงดูไม่ยาก
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าฝั่งมาปลูกในบ้านเรือนบ้างครับพี่ตุ๊ก ผมสังเกตว่าเขามีหนามด้วยอ่ะมันปลูกในบ้านเรือนได้ไหม
ได้ค่ะ
อืม แล้วไม่กลัวน้องๆหนูๆวิ่งไปชนอะไรอย่างงี้
เอ่อ ไม่นะคะ
ครับ
คือมันมันก็มีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราก็ตัดแต่งได้ค่ะ
ครับ อ่า
เราก็ตัดแต่งให้ลำต้นเขา
ครับ
แล้วก็มันจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งแบบหนามน้อย
ครับ
จัดการกับต้นของเขาได้
ถ้าเป็นแบบปักไม้ค้ำกันเด็กๆอย่างนี้ได้ไหมครับพี่ตุ๊กครับ
อ๋อได้ได้ค่ะได้ ทำเป็นคอกทำคอกขึ้นนะคะ
เยี่ยมเลยแสดงว่าถึงจะมีหนามก็ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
เพราะว่า เราตัดแต่งได้
ใช่
สองก็คือปัก แนวรอบขอบชิด
ค่ะค่ะ
ได้ แล้วถ้าผมมีพื้นที่ไม่เยอะไม่เยอะนักครับพี่ตุ๊กก็เช่น
ค่ะ
เอ่ออย่างบ้านจัดสรรนี่เนาะ มันมีพื้นที่ข้างบ้านประมาณสักสองเมตรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไหวไหมสำหรับเลมอน
ได้ไหวค่ะไหวค่ะ
ครับ
เราใส่กระถางได้
ครับ
เราปลูกใส่กระถาง จัดแต่งทรงในกระถางได้หมดเลยค่ะ
ครับเยี่ยม
แล้วก็ติดผลง่ายกว่าด้วยอืมใช่ค่ะเพราะเพราะว่าในพื้นที่มัน
อ๋อเหรอ อ่า อ๋อเข้าใจแล้ว
เรียกอะไรพื้นที่เขา
เราควบคุมน้ำ
ใช่ค่ะ
ได้ดีกว่าลงดิน
ควบคุมน้ำให้อาหารใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมือใหม่ ปลูกเลมอน
ค่ะ
ปลูกในกระถางดีกว่ากระถางใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะโอเคเรารู้แล้ว ว่าถ้าทางการเกษตรก็เหมาะเลยในการที่จะมีผลผลิตแล้วก็มีความต้องการของตลาดอยู่
ค่ะ ค่ะ
สองถ้าจะปลูกในบ้านเรือนก็ปลูกได้ถึงแม้ว่าจะมีหนามก็ตัดแต่งกิ่งแล้วก็รวมไปถึงสามารถจะปลูกในกระถางใหญ่ๆ
ทำ ค่ะทาง
แล้วก็จะทำให้เราควบคุมทั้งน้ำความชื้นแล้วก็ส่งเสริมให้เขาออกดอก
อาหาร ใช่ ได้
ให้ผลได้ดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้แล้วผมเชื่อว่าที่แฟนๆมือเย็นสอบถามมาบ่อยๆเลยนะ
ค่ะ
แดด
แดดหกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ในพื้นที่นี้
ย้ำอีกที เดี๋ยวผมจะใส่ข้อความนี้นะ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าน้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้
อย่าหาทำ
ใช่ค่ะ <laughs> มันจะทำให้เกิดโรคได้ด้วย
อ่าภาษาบ้านเราบอกมาเป็นแนว
มัน <laughs> แม่นแล้ว <laughs> บอกแม่นแน่จ้า
<laughs> พี่ตุ๊กเป็นสาวอุบลนะครับเราโชคดีมาเจอพี่ตุ๊กอยู่ราชบุรีนะครับที่บ้านโป่งเนาะก็คืออย่าหาทำก็คือมันน้อยเกินไปนี่ก็จะไม่เจริญเติบโต
Okay.
ใช่ค่ะ
นะครับจะเติบโตน้อยมากๆเนาะนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านจะปลูกเลมอนไว้ในบ้านโดยเฉพาะยิ่งท่านที่ชอบปรุงเครื่องปรุงอะไรพวกปรุงเครื่องดื่มต่างๆเองแล้วก็มีเลมอนแล้วอยากจะเก็บเลมอนมาทำเองเนี่ยนะก็แนะนำว่าต้องมีแดดสัก
ค่ะ
หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่ะโอเคพื้นที่ใหญ่พอแล้วสองเมตรก็ปลูกได้ปลูกในกระถางดินครับพี่ตุ๊ก
ดินก็เป็นดินที่โปร่งอะค่ะ ก็คือ
อืม
ผสมดินแบบง่ายๆเลยนะคะก็คือหนึ่งหน้าดิน
ครับ ครับ
หนึ่งส่วนมูลมูลสัตว์
ครับ
มูลสัตว์ที่เก็บไว้นานแล้วค่ะประมาณหนึ่งปีขึ้นไป
ครับ ครับ
ใบไม้
ครับ
ใบไม้แห้ง แต่ที่สวนเราเนี่ยจะมีพวกใบมะขามอะค่ะ เราจะใช้วัตถุดิบที่มีในสวนเราอยู่ทางมันจะอยู่โซนนู้น
อ๋อ ครับ เป็นมะขามอะไรครับพี่ตุ๊กครับ
ใบมะขามแห้งที่ที่เขาร่วงลงมาค่ะ
อ่า ขามเปรี้ยวๆเนี่ยนะ
ใช่ใช่ค่ะใบใบเขาใช่นะคะหรือหรือใช้ใบก้ามปูก็ได้ค่ะที่หมักแล้วหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช้ได้ อ๋อ ครับ อืม อืมอืม
ค่ะ เป็น
พี่ตุ๊กผมถามนิดนึง
หนึ่งส่วนค่ะ
ใบมะขามหมักหรือใบก้ามปูหมักเนี่ยมันต้องมีสูตรไหมหรือปล่อยให้เขาผุพังไปเอง
เอ่อที่สวนใช้ผุพังไปเองตามธรรมชาติ
ครับ อ๋อไม่ต้องแบบมีกรรมวิธีอะไร
ไม่ได้ใช้ค่ะ
ขอให้เขาย่อยสลายลงไปหน่อยอ่าโอเค
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่คือใบไม้หมัก
ใช่ค่ะใช่
ของพี่ตุ๊กก็คือแบบนี้
แต่ถ้าเราเราสามารถหมักได้ก็ดีนะคะค่ะใช่
ครับ ก็ดีเนาะโดยใช้มูลสัตว์
ใช่ค่ะ
ในการหมักไปเนาะนะครับก็ไปดูคลิปที่มือเย็นทำไว้ได้นะปุ๋ยเป๋ยใส่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ เนี่ยในตอนในตอนทำตอนแรกอะค่ะยังไม่ได้ใส่เพราะว่า
ครับ เอาแค่สามอย่างนี้
ใช่ค่ะ ก็คือทำผสม
คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน
ใช่เขาเข้า
ต้องต้องมีสัดส่วนไหมครับพี่ดินกี่อ๋อหนึ่งหมดเลย
หนึ่งต่อหนึ่ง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 ไปเลยค่ะหนึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งต่อหนึ่งไปเลย
อ่า เราจะได้ดินปลูกที่ร่วนโปร่ง
ใช่
แล้วก็มีธาตุอาหารเนาะ
ค่ะ
อุดมสมบูรณ์เลยเนาะนะครับก็ใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าวันนี้ผมซื้อ กิ่งตอนหรือซื้อกระถางจากพี่ตุ๊กไป
ค่ะ ค่ะ
ควรจะเปลี่ยนลงในกระถางใหญ่เลยไหมครับพี่
ถ้าอยากได้ที่ต้นที่เขาสวยขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
ควรเปลี่ยน
อ๋อเหรอ
ควรเปลี่ยนค่ะ
ถึงบ้านเรา
ใช่
ถึงกลางวันเปลี่ยนกลางวัน
ยังเอ่อเอาไว้ก่อนค่ะ พักสักประมาณเอ่อประมาณหนึ่งถึงสองวันก็ได้
อ่าให้เขาตั้งตัวหน่อย
หรือว่า ค่ะ แต่
ครับ
คือกรณีกรณีเอาไปเองเหมือนว่าขับรถมารับไปอย่างเงี้ยค่ะปวดเปลี่ยนได้ตอนเย็น
ครับอืม อ๋อแต่ถ้าไปผ่านระบบไปรษณีย์
เพราะว่าเขา ใช่ถ้าผ่านผ่านไปรษณีย์พักไว้ประมาณสองถึงสามวัน
ควรจะพักหน่อย อ่า
ค่ะ
ให้เขาหายใจหายคอหน่อย
ค่ะ
เนาะแล้วค่อยเปลี่ยนลงกระถางก็เปลี่ยนในกระถางที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
ก็จะได้ฟอร์มที่สวยเร็ว
ค่ะ
เนาะ ก็ควรจะสั่งซื้อช่วงนี้เพราะช่วงนี้เป็นฝน
ถูกต้องค่ะ
ไปถึงบ้านเราก็ได้รับน้ำและความชื้นได้ดีเลย
การการเดินทางก็แบบเหมือนว่ามันไม่อบมาก
ครับ
อืมประมาณอย่างนั้นค่ะ
อ่า ถ้ามาเอาเอง ย้ายกระถางได้เลย เพราะว่าถ้าต้นไหนยังรากเดินไม่เต็มพี่ตุ๊กไม่ขาย
ใช่ ยังไม่ขายเลยค่ะส่วนมากก็จะเป็นแบบ
สอง ถ้าสั่งซื้อจากสวนพี่ตุ๊กไปไปถึงบ้านผ่านระบบไปรษณีย์ผ่านขนส่งต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
พักไว้ทั้ง สองถึงสาม วันค่อยย้ายกระถางเนาะ
ค่ะ
แล้ว ย้ายปุ๊บ ไปเจอแดด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยได้ไหมครับพี่ตุ๊ก
ถ้า
อืม
ถ้าเป็นของเรานะ
ครับ
ก็คือเราได้แต่
อ๋อ
สำหรับลูกค้าค่ะจะจะแนะนำว่าเอาไว้ที่ลำไรก่อนแล้วก็ค่อย
ครับ อืม กระดึบกระดึบ
ย้ายให้เขาชินแสง
อืม
ค่ะเพราะว่า
ครับ
เขาคือคือลูกค้าบางท่านเขาก็จะไม่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง
ครับ
คือถ้าเกิดเอาไปวางเลยโดยที่ไม่ได้สังเกตว่าต้นเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียหายแน่นอน
อ่าอ่า ช็อกเลย
ใช่ค่ะ
ครับ แต่ว่าถ้าอยู่ที่สวนพี่ตุ๊กเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
ค่ะเราก็จะมีพื้นที่ของเรามันสามารถวาง
อ่าขยับได้แต่ถ้าท่านไม่ชัวร์เนาะ
ได้ ใช่ ใช่ค่ะถ้าไม่ชัวร์ไม่แนะนำ
ก็ค่อยๆกระดึบ เนาะก็คือวันแรกสองสามวันแรกไว้ในพื้นที่ร่มรำไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขยับมาโดนแดดสักประมาณสักเช้าเช้าอ่อนๆสักสี่ห้าวัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยๆกระดึบไปอ่าแบบนี้นะ
ย้ายให้ชินแสงใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้วิธีการกระดึบกระดึบไปนะครับทุกท่าน
Okay.
พี่ตุ๊กผมเห็นเรื่องการรดน้ำ
ค่ะ
ที่สวนพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นระบบน้ำที่แบบมุ่งเป้าเลย
เป็นมินิสปริงเกิลเล็กๆค่ะ
อ่าแต่ว่าตรงไปที่ตัวโคนต้น
ที่ที่ต้นใช่ค่ะ
เนาะ แล้วถ้าเป็นพวกผมที่ปลูกต้นสองต้นทำไงดีพี่ตุ๊กเรื่องรดน้ำด้วยบัวได้ไหม
ใช้ ได้ค่ะฝักบัวใช่ค่ะ
สายยางก็ได้ ครับ
ลดลดให้ทั่วแต่ถ้าเขามีดอกก็
อ่า ครับ
ยังไม่แนะนำให้ไปโดนดอก
อ๋อ
เพราะว่ามันก็จะทำให้ดอกร่วงได้
ครับแต่ถ้าตอนเช้าใช้วิธีการแบบโบราณก็ได้ก็คือโปรยๆ
ใช่ ใช่
แล้วก็ลดลงไปที่ดินให้ชุ่มชื้นด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันละครั้งพอไหม
ถ้ากระถางเล็กอะค่ะก็สอง
ครับ สองครั้ง
สองครั้งแต่ถ้า
กระถางใหญ่
กระถางใหญ่ขึ้นเราก็สังเกตดูที่ดินหนึ่งครั้งได้
ครับ ครับ กระถางใหญ่ของพี่ตุ๊กคือประมาณขนาดนี้
ประมาณยี่สิบนิ้วหรือสิบห้านิ้วขึ้นไป
อ่า โอเค
ค่ะ
หกสิบเซน นะโดยประมาณนี้เนาะแต่ว่าหน่วยวัดก็จะเป็นนิ้วอยู่แล้วอย่างที่พี่ตุ๊กว่าแล้วถ้าในช่วงฤดูแล้งเนี่ยน้ำมันไม่ความชื้นมันไม่ค่อยมีในอากาศอะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ อือฮึ
ลดเติมไหม
ลดค่ะลด
ลดเติมเป็นสองครั้งก็ดี
ค่ะ ใช่ค่ะสองครั้งน่าจะดีกว่า
อ่า ครับ ครับถ้าบ้านผมอยู่บ้านนอกผมมีฟางข้าวเอามาโรยๆอ่ารักษาความชื้น
ปิดหน้าได้ค่ะปิดหน้าดินปิด รักษาความชื้นเขาได้
ช่วงฤดูแล้ง
ค่ะ
แต่ฤดูฝนอย่าหาทำ
ใช่ค่ะ
มันสะสมความชื้นมากเกินไปเนาะ
ทำให้รากเน่า
รดน้ำไปแล้วแดดก็แล้ว เอากรรไกรมาตัดแต่งตอนไหนพี่
เอ่อแต่แต่งตอนที่ว่า
ครับ
ตัดแต่งให้โป่งก็คือสมมติว่ามันมีความชื้นเยอะค่ะถ้ามีความชื้นเยอะๆตัดเพื่อให้แสงเนี่ยค่ะทะลุลงไปที่ข้างล่างตรงโคนต้นนะคะโรคอะค่ะมันจะได้ไม่มาสะสมที่ตรงต้นของเลมอน
อ๋อ
ไม่ใช่ให้แสงสว่างไปที่ลำต้นแล้วก็ลำทั้งต้นนะคะให้แสงทั่วถึง
อ๋อนี่หลักการตัดแต่งให้เป็นอย่างนี้
ประมาณอย่างนั้น ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ให้ให้เขาโปร่ง
อ๋อเน้นให้โปร่งเข้าไว้
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ในสวนเราเนี่ยลักษณะว่าเราจะทำ
ครับ อืม ครับ นี่นี่ข้างหลัง
กิ่งตอนขาย
อ่าเราเลยปล่อยแน่นเลย
เราเลยต้องปล่อยลักษณะนี้
หลักการก็คือถ้ากิ่งไหนแทงเข้าในทรงพุ่ม
เอาออกค่ะ
เอาออกเลยเพราะเราต้องการให้เขาโปร่ง
ใช่ ให้เขาโปร่งค่ะ
ไม่สะสมโรคและแมลง
ค่ะ
เนาะ
ถูกต้องค่ะ
หลักการง่ายๆแบบนี้กิ่งที่เขาให้ผลไปแล้วล่ะครับพี่ตุ๊กครับเราต้องตัดเติดอะไรไหม
เอ่อให้ไปแล้วตัดออกค่ะหมายสมมุติว่า
ครับ อืมสมมติว่าสมมติว่าลูกนี้เก็บได้แล้ว
มันหมดแล้ว อ่าฮะ ตัดออกเลย
โชะเลย
ค่ะ
อ๋อก็ถือว่าเราก็ควรจะเก็บมันมาใช้ประโยชน์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไหนๆก็พูดมาถึงโรคและแมลงแล้วมีโรคและแมลงอะไรที่น่ากังวลครับพี่ตุ๊ก
อืม เพลี้ยค่ะ เพลี้ยไฟ
เพลี้ยไฟนี่ก็เข้าหลังใบเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็หงิกหงิกมีฝ้าๆด้วยนะ
ค่ะ
โอ้นี่นี่เจอเลยนะอาการนะเพลี้ยไฟไรแดงมีไหม
อันนี้อันนี้ มีค่ะมี
มีด้วยมาเรียกกันมา
<laughs> มากันเป็น
<laughs> เอ่อถ้ามาแล้วเจอกันเลยนะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกครับพี่ที่น่ากังวล
เพลี้ยไฟ เอ่อเพลี้ยไฟลายแดงแล้วก็
ครับ หนอนมีไหม
หนอนมีค่ะหนอนผีเสื้อ เราก็ต้องสังเกตดู ว่า
หนอนส้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
มีทั้งส้ม มีทั้งแก้วที่เป็นเหมือน
คือถ้าเห็นท่านเห็นผีเสื้อ
เขาเรียก สีเขียวๆอ่ะตัวอ้วนๆนั่นแหละมาแล้ว
ท่านเห็นผีเสื้อตัวที่สวยอ่ะ นั่นแหละ ใช่เลยที่ลายสวยๆนะ
ค่ะ
หนอน นะแล้วก็ทากหอยทากมีไหม
มีค่ะมี
โอ้ เรียกกันมาเลยเหรอ
<laughs> มี
ทากหอยทากหอยเจดี
<laughs> หอยเนี่ยแบบ
เออ
ถ้าเกิดเนี่ยค่ะ ต้องต้องดึงเขาออกมาข้างนอกนี่ขนาดอยู่อย่างเงี้ยบางทีอ่ะเขาก็จะมาขึ้นค่ะประมาณนั้น
ครับ อ่า โอ้เต็มเลยเนาะ
ก็เลยต้องเอามาอยู่ในให้นี่ให้โดนแดดแรงๆหน่อย่
อาความชื้นจะได้เพราะวันนี้ช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเนาะ
ลดความชื้น ใช่ค่ะ
ก็จะทำให้ความชื้นเนี่ยมันสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้า
ใช่ค่ะ
ศัตรูพืชเหล่านี้
ใช่ค่ะ
แล้วเชื้อรามีไหมพี่
เชื้อรามีค่ะ
เหรอโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าฝนนี่มาเลย
หน้าฝนใช่
อ๋อนี่เป็นเรื่อง
ถ้าความชื้นเยอะๆค่ะในในใบเนี่ยก็จะเริ่มมีแหละ
ครับ ครับ ใบจุดใบไหม้มาแล้ว
ว่า ใช่ค่ะ
อ่าต้องคอยสังเกตเนาะ
อืม สังเกตแล้วก็ถ้าต้นเขามีน้อยใช่ไหมคะเราก็ตัดแต่งออกมันก็ไม่มีปัญหาค่ะ
ครับ อืมนี่ผมสังเกตมีหนอนชอนใบส้มด้วย
อืม ใช่ใช่
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่านี่ให้ให้ให้หวยไว้ตรงนี้ละ
ใช่เนี่ย <laughs> สอง
<laughs> โรคแมลงมีเนาะกลับมาเรื่องหนึ่งครับพี่ตุ๊กก็หลังจากที่ผมซื้อต้นขนาดนี้นะครับที่พี่พี่ตุ๊กตอนกิ่งแบบนี้ไปปลูกแล้วก็ซื้อกระถางแบบนี้ไปอีกนานไหมกว่าเขาจะออกดอกออกผลให้เราเห็น
ค่ะ ค่ะ อ่าถ้าเป็นกิ่งเป็นลักษณะตุ้มตอน
ครับ
ถ้าจากสวนเราก็จะตุ้มตอนเราจะมีขนาดใหญ่อะค่ะ
ครับ
ก็ประมาณ เก้าสิบ เซนถึง หนึ่งร้อย เซน
อืม
เราปลูกไปถ้าเป็นสายพันธุ์อัสสัม
ครับ
ประมาณ หก เดือนค่ะ ถ้าดูแลดีๆ คือใส่ปุ๋ยให้น้ำเสมอ
ครับ
สม่ำเสมอ
อืม
สิบถึงสิบห้า วัน
มีเลย
ติดผลแน่นอนหก
โอ
หก้เดือนนะคะติด
ครับ
บางที่บางคนเอาไปอะค่ะ บางลูกค้าบางท่านเอาไปก็แค่ สี่เดือนก็มี
แต่ต้องใช้วัสดุปลูกแบบที่พี่ตุ๊กว่านะ
ค่ะ ต้องดินโป่ง
อ่า อ่า
อ่า แล้วก็ใส่อาหารใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้ครบถ้วน
ครับ นี่เลยถ้างั้นถามเรื่องปุ๋ยเลย
ค่ะ
ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเมื่อไหร่จำนวนยังไงครับพี่
เอ่อ ค่ะ แรกๆนะคะ เราก็สร้างต้นก่อนใช่ไหมคะ ก็จะใส่ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดไปก่อน สิบถึงสิบห้าวันน่าจะดีกว่า
อ่า
เพราะว่าเขาต้องการ เอ่อสร้างลำต้นใช่ไหมคะ
ครับ
ประมาณค่ะ ประมาณนี้
ระยะแรกยังไม่ต้องไปห่วงเรื่องผลเขานะให้เรามียี่สิบห้า
ค่ะไม่ต้องเลย
เจ็ด เจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ ใส่ทุก
ทางดิน
สิบ ถึงสิบห้าวัน
ใช่ค่ะ
เนาะก็คือถ้าถ้ากระถางอย่างนี้ผมใช้หนึ่งหยิบมือพอไหมครับพี่ตุ๊ก
พอค่ะพอ
เนาะแบบโรยๆไปแบบนี้เนาะแล้วก็รดน้ำตาม
ค่ะให้ห่างๆค่ะนะ
อ่าห่างๆ
อย่าให้โดนอย่าให้โดน คือเราจับเสร็จ เอ้ย เราโรยเสร็จแล้วก็อย่าไปไปจับ
ครับ
ถ้าไปจับตามใบเสียหายแน่นอนค่ะ
ใบเบยเขาอ่านะครับนะเพราะว่ามันเค็ม
ใช่
เนาะแล้วก็รดน้ำตาม
ค่ะ
สิบถึงสิบห้าวัน ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณสัก เดือนสองเดือน
เอ่อ ก็ยังยังใส่อยู่อะค่ะยังใส่อยู่ประมาณ
ครับ
ให้อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน คือสลับ
อ๋อทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย
สลับไปค่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาจะติดผลอีกทีหนึ่งก็ประมาณ หก เดือนนะคะ ขึ้นไป
อ๋อ หลังจากหกเดือนเป็นต้นไป
อืม ค่ะ
เราก็เริ่มให้แปด ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นการปลูกเลมอนอย่าเร่งร้อน
อ่ะคุณดู ค่ะ ใจร้อนไม่ได้
ครับก็คือหกเดือนนะเรามีโอกาสได้เห็น ลูกแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับเนี่ยเริ่มข้างหน้าเนี่ยผมก็จะเห็นตัวดอกที่ติดเป็นผลแล้วเนาะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวผลเล็กๆแล้วนะคะ
นะครับ อ่านี่เป็นคู่มือในการดูแลเลมอน
ค่ะ
ซึ่งไม่ยุ่งยากแต่ประการใด แต่ถ้าท่านกังวลสองเรื่องอยากได้สายพันธุ์ที่ดีหรือเปล่าติดต่อพี่ตุ๊กที่ศิริรัตน์ผักและผลไม้ปลอดสารนะครับ
ค่ะ ผักแล้วพอ หรือ หรือ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวก็ได้ค่ะ
อ่าชื่อ
ชื่อศิริรัตน์อดิเรกลาภค่ะ
อ่าโอเคมาได้เลยหรือจะมาเที่ยวที่บ้านโป่งก็ได้นะ
ค่ะ ที่สวน ได้ค่ะ
แต่ต้องนัดกันก่อน
โทรนัดก่อน
ห้ามมาเซอร์ไพรส์ เจอเซอร์ไพรส์กลับไม่อยู่
<laughs> ไม่อยู่ <laughs> เพราะเราต้องไปตามไปไปส่งต้นไม้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
ค่ะ
เราเข้ามาคือถ้ามานี่มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราจะมาเห็นอาณาจักรเลมอนเยอะแยะมากมายและที่สำคัญ
เล็กๆค่ะ
เนาะเราจะได้เห็นต้นเต็มฟอร์มด้วยเนาะ
ค่ะใช่
พี่ตุ๊กเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าถูกใจต้นไหนพี่ตุ๊กก็สามารถจะแนะนำแล้วก็อันนี้ได้เอาไปได้คือเอาไปได้ไม่ได้หวงนะอันไหนที่เอาไปได้เอาไปได้แต่ถ้าต้นไหนเอาไปไม่ได้ก็คือมันยังไม่พร้อม
เลือกได้เลย ค่ะ ค่ะ มัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไม่แนะนำให้เอาไปเนาะ
ค่ะ เพราะบางต้นเราจะมีแบบตัดแต่งใบออกค่ะ
ก็
อย่างที่คุณคุณรุตเห็นอย่างเงี้ยก็คือใบเขาเกิดมีไม่สวยบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ อ่า ครับไม่ต้องกังวลอันนี้คือเราดูแลอย่าง intensive
ก็อาจจะเป็นค่ะ ตัดออก ใช่
ก็คือเข้ามาดูแลอย่างประณีตอยู่แล้วนะครับตามดูแลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ย้ำอีกรอบนะครับถ้าท่านสนใจจะปลูกเลมอนทั้งในรูปแบบของการทำการเกษตรก็คือซื้อไปปลูกเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
อนาคตของตลาดมีเนาะเพราะว่ามีความต้องการของตลาดอยู่เนาะ
มีค่ะ ค่ะ
เรื่องที่สองจะปลูกไว้ในบ้านเรือนพี่ตุ๊กบอกปลูกได้
ปลูกได้ค่ะปลูกได้
นะครับมีกระถางใบใหญ่แล้วที่สำคัญมีพื้นที่อย่างน้อยสักสองเมตรคูณสองเมตรขึ้นไปเนาะแล้วก็ปลูกในกระถางใหญ่ๆมีผลดีอีกก็คือควบคุมน้ำแล้วก็ควบคุมอาหาร
ค่ะ
เพื่อที่จะกระตุ้นให้เขางอกแล้วก็ออก ใบ แตกกิ่งได้ดีแล้วก็ให้ผลอย่างที่ถูกใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะครับไปที่แฟนเพจศิริรัตน์นะครับไม่ใช่สารเคมี
ค่ะ
ใช้แต่ชีวพันธุ์เนาะ
ชีวพันธุ์ใช่
อ่าโอเคครับพี่ตุ๊กวันนี้ไปแล้วนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม มีของดีมาฝากพี่ตุ๊กด้วยนะครับจากแอปพลายเคมประเทศไทย ที่ให้ทั้งเซตเพราะว่าไม่ใช้สารเคมีอันแรกครับไตรซานอันนี้เป็นไซส์ขนาดห้าสิบมิลลิกรัมนะครับพี่ตุ๊กครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ใช้ป้องกันกำจัดเชื้อราได้ดีมาก แล้วก็ถ้าเจอเชื้อแบคทีเรียเนาะ นี่เลยครับ ลามิน่านะครับ
ลามีน่า อันนี้เคยใช้ค่ะ
ใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องแอนแทรคโนส
ค่ะ
ดีมากๆและนอกจากนั้นแล้วถ้าเป็นแมลงปากดูดเห็นว่า ของสวนพี่ตุ๊กมีปัญหาเรื่องเพลี้ยไฟลายแดงด้วยเนาะถ้าเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งใช้บูเบรินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นแมลงปากกัดด้วยแล้วก็รวมไปถึงเพลี้ยไฟลายแดงนะโดยเฉพาะลายแดงแอฟริกันใช้เมทาไรเซียมตัวนี้นะครับอันนี้ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวเพราะว่าพี่ตุ๊กจะถือไม่ไหวและแน่นอนครับที่มีปัญหาอีกก็คือหนอน
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะพวกหนอนดื้อยาต่างๆนะครับหน้ามึนแล้วภาษาอีสานเราบอกหน้ามึน <laughs> ให้ใช้ไลนิ่งนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนอนตัวแก่ประเภทที่แบบใกล้จะเข้าดักแด้
ค่ะ
ตัวนี้จัดการได้ดีมาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็พวกประเภทที่มาตามพื้น
อ๋อ ตัวดำๆใช่ไหม
ไอ้นี่พวก
อ๋อ แต่ทากใช่ไหมคะ
ทากหอยทากหอยเจดีไลซินัสเลยครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ โอ้ ดี
และที่สำคัญถ้ามีไส้เดือนฝอยจัดการเขาได้
อ๋อ
มอบให้พี่ตุ๊กมาทั้งหมดเลยนะครับจากแอปไลน์เคมประเทศไทยนะครับขอบคุณพี่ตุ๊กที่เปิดสวนเช่นเดียวกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปอีกรอบครับพี่ตุ๊กครับ
ดีค่ะ <chuckles>